เรียกว่าฝนตกฟ้าผ่ากันฟ้ากำลังจะผ่าเลย เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปนอนดีไหมหรือว่าเราจะสร้างต่อ ขอไปนอนก่อนดีกว่าน่าจะดีกว่า เดี๋ยว โอ้น้ำนี่ก็แหลกเหลือเกิน ขออย่างน้อย frame rate 20-30ก็ยังดี นี่ frame rate ตกไป5ไม่ถึง10อ่ะ <laughs> โคตรแหลก คือผมลง shader ไง ไม่ใช่ shader สิ Resource Pack นะฮะ บอกได้เลยว่าภาพสวยมาก อ่ะ กลับมานอน เสียงดังมาก บ้านเก่าของเราปึ๊บ ถ้าฝนตกธรรมดาเนี่ย มันจะนอนไม่ได้แต่ต้องเป็น thunderstorm เท่านั้นนะฮะ ก็คือฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไร ก็ไม่รู้ โอเค ว้าว ท้องฟ้าค่อยๆแจ่มใสเราชอบบรรยากาศตรงเนี้ย มีหมอกอะ่ะ โหอะไรวะ ใจร้าย แล้วมันก็กลับมามีแสงแดด แล้วก็กระตุก เหมือนเดิม ถ้าฝนตกหนักๆ monster สามารถเกิดได้นะฮะ หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อ๋อ มันขึ้นมานั่งบนเรือเรา ตกใจหมดปะเดี๋ยวเราจะมาทำการสร้างบ้านกันต่อให้เสร็จเลยเหตุผลที่ผมวางดินแบบนี้นะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่ได้มีไว้ทำอะไรเลยนะฮะ ก็ จะปูพื้นอีกชั้นหนึ่งนะฮะ กระตุกมาก กระตุก ฉี่ใส่ที่นอนให้ ที่นอนดม ไม่ใช่ โอเค ทีนี้เนี่ยเราก็ทำไอ้เจ้าพวกนี้เสร็จแล้วนะฮะ หลังคาเป็นพื้นแบบนี้นะฮะ ว้าบ้านก็จะดูดีขึ้นมานิดนึงหมายถึงข้างในอย่างเดียว นี่คือบ้านของเราภายนอก แปลกๆโอเคเดี๋ยวเราก็ จะทำการต่อขึ้นไปข้างบนกันเลย โอเค ขึ้นมาข้างบนละ ต่อไป ให้เราเอาไม้มาอีก <laughs> เอาไม้มา อันนี้มา อุดรูที่เป็นแบบนี้ เฮ้ย พ่อมา พ่อ มาทำอะไรตรงนี้ พ่อ ฮัลโหล พ่อ พ่อ <laughs> โอ้ย โอ้ย ชีเช โอเค โอเค ได้มาแล้ว ต่อไปก็เราก็จะทำนี้นะ ชึบ และตรงนี้เราก็จะเว้นไว้เพื่อที่เราจะทำกระจกนะ โอเค เราทำนี้ได้แล้ว ต่อไปห้องตรงนี้มันจะเป็นพวกห้องแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะขุดไป เพื่อทำเป็นชั้นสอง ไม่ดิ เราจะไม่ทำชั้นสองเลยดีกว่า นะ <laughs> มันจะรู้สึกไม่ค่อยดี เพราะข้างบนมันจะเหลืออยู่แค่หนึ่งบล็อกหมดเลย <laughs> โอเคได้แล้ว วางจ้า ได้มาแล้ว ว้าว บ้านของเราแปลกๆมากเลย เดี๋ยวตรงกลางตรงนี้เหรอ เราก็จะขุดไป เพราะว่า เดี๋ยวข้างบนนี้เราก็ไม่เอานะ โอเค เอ้ย อ้อย เรามีอ้อยเราก็ต้องปลูกนะ เพราะอ้อยเนี่ยมันสำคัญมาก มันสำคัญต่อการเล่นพวก เอาชีวิตรอด เพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องคราฟกระดาษใช่ไหม เราก็เลยจะต้องมีอ้อยเอาไว้ก่อน แล้วทำกระดาษเพื่อทำอะไร มา enchant ของของเรานะฮะ แล้วเกมก็กระตุกมาก แบบนี้เขาเรียกว่ากระตุก ส่วนไอ้ที่ว่ามันวางบล็อกไม่ได้ หรือกินอาหารไม่ได้ หรือทำอะไรไม่ได้เงี้ยเขาเรียกว่าแหลกนะฮะ แต่ที่ว่ามันแปะแปะเงี้ย แสดงว่ามันกระตุก มันไม่ได้แหลก มันไม่ได้แหลก โอ้ย ขึ้นไป กระตุกจัด เอ้ย โอเค หลังคาปะ หลังคาบ้าน ว่าเราจำเป็นต้องทำหลังคาบ้านนะคะท่านผู้ชม อะไรเนี่ยนั่งหงอยๆ โอเค ขึ้นมาได้แล้วแบบนี้นะฮะ ว้าเป็นยังไงล่ะท่านผู้ชม มาฮะต่อไปฮะ เอาโต๊ะคราฟมา โต๊ะคราฟ ทำไมเดี๋ยวนี้เกมเริ่มมันกระตุกกระตุกขึ้น <laughs> รู้สึกแปลกๆเกมมันกระตุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะทำสแลบเอาไว้ด้วยนะเพราะบ้านเราเป็นแบบ3x3นะเราก็ไม่สามารถเอาบันไดมา กระจบประจบกันได้นะฮะ นี้ ชิป ชิป ชิป
ตื่นแล้วเหรอ
โอเคเดี๋ยวผมจะทำหลังคาตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะตัดมาอีกที ไอ้ มันกดตัดไม่ได้สักกะทีเนี่ย ตอนนี้นะได้มี ตัวประหลาดเข้ามาในบ้านของผมนะ ได้ยืนอยู่ข้างนอกบ้านเลย อุ้ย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  อุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย อุ้ย นอนได้ไหม โอเค กว่าจะนอนได้ ไปสร้างบ้านต่อ ตอนนี้มืดแล้วเราต้องปักไฟกัน ปักไฟ ปักไฟกัน นี่ละทีนี้บ้านเราก็จะไม่มืดแล้ว บ้านเราจะสว่าง แล้วทำไมไฟมันขาวๆมันดูเทาๆไม่สวย มันต้องเหลืองๆดิ
<laughs> อันนี้เราคางมันใช่ไหม
เออ
คางมันใช่ไหม โอเค
เออ
อ่ะไปไปไป
โอเค โอเค ถ้าจะต้องจับมันเป็นตัวประกันเอาไว้
อุ๊ยอะไรอ่ะ
U E R R A A O R A O U E
จะเปิดประตูเลยหรือไม่เปิด เพราะแมวฉันมันจะออกแล้ว จะเปิดไม่เปิด
ไม่เปิด
อูสอีอ ออ
R R A A O R A O U E
อูสอี
ทีนี้ต่อไปก็เอาพวกนี้มาวางกันนะ ขอไว้กับเสียงที่ดังแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรตะกี้นี้ด้วยนะ โอเคไหมขอโทษขอโทษ โอเค เดี๋ยวนอนก่อนเลย